สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยความหมายเจ้าคุณพระสวมชุดผ้าทอหาดเสี้ยว เมื่อวันที่ 9 เมษายนแฟนเพจเรารักเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพเจ้าคุณพระที่สวมใส่ชุดผ้าไหมอย่างงดงามโดยเอกกำกรโพแดงได้ให้ความหมายของผ้าที่ท่านเจ้าคุณพระสวมใส่ว่าท่านเจ้าคุณสวมผ้าทอหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัยค่ะขอขอบพระคุณครูอดุลมูลชาตินะคะท่านเจ้าคุณทัดดอกไม้ประจำจังหวัดสุโขทัยนามว่าดอกบัวหลวงที่ท่านทัดที่ผมลักษณะดอกสั้นป้อมสีชมพูกลีบซ้อนเรียกบัวสัตบงกฎบัวฉัตรสีชมพูชุดของท่านออกแบบตกแต่งอย่างประณีตงดงามสวยสง่าอย่างลงตัวโดยแยกตัวซิ้นไว้แต่ใช้ตีนซิ่นมาตกแต่งตัดเสื้อค่ะผ้าซิ่นคนพวนศรีสัชนาลัยนั้นมีส่วนประกอบอยู่3ส่วนคือหัวซิ่นตัวซิ่นและตีนซิ่นทั้งนี้เพราะสมัยโบราณนิยมทอด้วยฟิล์มหน้าแคบตัวซิ่นจะสั้นต้องต่อหัวต่อตีนจึงจะนุ่งได้เสื้อคลุมของท่านส่วนตรงด้านหน้าใช้ตีนจกในการตกแต่งเสื้อเรียกลายตีนจกลาย12หน่วยตัดเป็นลายหลักที่มีขอจำนวน12ขอประกอบกันเป็นดอกที่มีขาพันทำเป็นสามเหลี่ยมและยังมีนกคาบหรือหงส์ตัวเล็กอยู่ตรงกลางของแม่ลายด้วยลายหลักลายนี้ต่อกับซิ่นตาว่าตรงส่วนแขนและปลายแขนใช้ตีนจกตกแต่งเช่นเดียวกันค่ะเรียกลายตีนจกลายนกคาบลายนกคาบเป็นลายที่มีความหมายถึงการคาบดอกไม้ร่วมกันหรือกินน้ำร่วมกันทางภาคเหนือเขาเรียกกินน้ำร่วมเต้าอีกในคือการให้สัจจวาจาที่จะครองรักร่วมกับผู้เป็นสามีอย่างจีรังยั่งยืนนั่นเอง ผ้าทอหาดเสี้ยวผ้าทอไทยพวนศรีสัชนาลัยนั้นมี2ประเภทคือผ้าทอเพื่อใช้สอยในชีวิตประจำวันผ้าประเภทนี้จะไม่เน้นความประณีตสวยงามนักแต่จะเน้นความแน่นความหนาของเนื้อผ้าเพื่อให้คงทนให้ใช้ได้นานวันผ้าทอประเภทนี้ได้แก่ผ้าซิ่นลายต่างๆผ้าห่มผ้านวมผ้าผินย้อมครามหรือย้อมมะเกลือผ้าทำถุงย่ามเป็นต้นส่วนผ้าอีกประเภทหนึ่งนั้นทออย่างประณีตงดงามเพื่อใช้ในโอกาสพิเศษหรือโอกาสสำคัญผ้าทอประเภทนี้ได้แก่ผ้าซิ่นตีนจกซึ่งสร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิให้กับชาวไทยพวนศรีสัชนาลัยเป็นอย่างยิ่งลายตีนจกที่นิยมทอมี9ลายซึ่งมีชื่อเรียกขานลายเครือน้อยลายเครือกลางลายเครือใหญ่ลายมน16ลาย12หน่วยตัดลายน้ำอ่างลายท้องสองลาย8ขอและลาย4ขอตีนจกทั้ง9ลายมีความวิจิตรงดงามแฝงไว้ด้วยแง่คิดอันทรงคุณค่าเป็นลายตีนซิ่นที่หญิงชาวไทยพวนศรีสัชนาลัยประดิษฐ์ประดอยมาเป็นตีนซิ่นของตนเองและด้วยภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดจึงบังเกิดตีนจกถึง9ลายควรค่าแก่การบันทึกไว้มิให้ลืมหลงขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ